สวัสดีครับ นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์ วันนี้ข้อมูลมวยที่ใช้ในการวิเคราะห์กอบหาไทยราชเข็มทิศมวยไทย ส่งข้อมูลมวยไทยศึกจ้าวมวยไทยมาให้หงแดงวิเคราะห์ส่วนเรทอัปเดตล่าสุดพานุพงษ์เจริญศรีส่งเรทอัปเดตมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรทข้อมูลเนี่ยได้จากกอบหาไทยราชส่วนเรทได้จากเพจพานุพงษ์เจริญศรี เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยหงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดแอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบศึกจ้าวมวยไทยวันนี้ทั้งสี่คู่น่าสนใจมากมากวันนี้มีทั้งมวยที่น่าต่อและน่ารองเดี๋ยวหงแดงจะวิเคราะห์ให้ฟังทีละคู่ทีละคู่มาที่คู่หนึ่งคู่หนึ่งเนี่ยพระจันทร์ขาวเอนนี่มวยไทยเจออัครเดชต่อแก้วเจริญชัยหนึ่งร้อยสิบสี่ พระจันทร์ขาวนี่สิบหกจากอุบลนะขณะที่อัครเดชยี่สิบสามจากสุรินทร์ฟอร์มล่าสุดพระจันทร์ขาวชนะแดนพิชิตเพียรปทุมแพ้เทวฤทธิ์ ที เค พี ยิมแพ้เปลวสีเงินย่ออันดามันขณะที่อัครเดชเนี่ย แพ้เพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่ง ชนะยกยกสี่ซุปเปอร์แชมป์วูดดี้ชลบุรีพระลิซิ่งสุดท้าย แพ้นอกยกหนึ่งเพชรนินมังกรกับตันเคนบ็อกซิ่งยิม เปิดเกมนะพระจันทร์ขาวเนี่ยเป็นมวยขวาแข้งขวาในเหนียวแน่นในอาชีพเดินเบียดเดินชนได้ตลอดเวลาขณะที่อัครเดชอัครเดชนี่ซ้ายครบเครื่องแข้งซ้ายศอกคมในเหนียวคล้องตีแข็งแกร่งแข็งแรงมากๆอาวุธเยอะ มวยคู่นี้เลทเปิดนะพระจันทร์ขาวต่อ ห้าสี่ กูรูเกาจิ้งมองว่าพระจันทร์ขาวนี่เดินเบียดเดินชนได้ตลอดเวลา แต่ขณะที่อัครเดชเนี่ยซ้ายฝีมือขวางหน้าแทง ข้อแข็งมากๆมวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้รองไปที่อัครเดช หงแดงชอบซ้ายนะแข้งซ้ายศอกคมในเหนียวจังหวะการคล้องการปล้ำรัดฟัดตีเนี่ยเขาบอกว่าข้อนี่แข็งมากๆวันนี้หงแดงมองว่าอัครเดชนะแกร่งกว่าวันนี้เรทเปิดพระจันทร์ขาวต่อ ห้าสี่ คู่หนึ่งให้รองไปที่อัครเดช ต่อแก้วเจริญชัย มาที่คู่สองคู่สองกลางปีน้อยสิทธิ์สอนพิชัยหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิมคนเดียวกัน เจอกับเหล็กกล้า บี เอส มวยไทยหรือโต้งตลิ่งชันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กลางปีน้อยเนี่ยหลานชายของเมืองไทยนะอายุสิบเจ็ดจากนางรองจากหนองกี่บุรีรัมย์ขณะที่เหล็กกล้าเนี่ยจากคูเมืองบุรีรัมย์สิบเก้าแล้ว ฟอร์มล่าสุดกลางปีน้อยชนะแพตตี้สพงมรชนะช่วยชาติซูมรูนฟาร์ม ชนะนรงฤทธิ์ แดนเซนจิวารีขณะที่ฟอร์มล่าสุดของ เอ่อเหล็กกล้าสวยงามมากๆเหมือนกันชนะแพตตี้สพงมรชนะแพตตี้สพงมรชนะช่วยชาติซูมรูนฟาร์ม เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่นะเรทเปิดเนี่ยเสมอกลางปีน้อยเรทเปิดเสมอกลางปีน้อยกลางปีน้อยเนี่ย ในเหนียวแน่นนะในเหนียวแน่นนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวา ขณะที่เหล็กกล้านี่เหล็กกล้า ครบเครื่องนะแข้งขวาศอกคม ในเหนียวอาวุธเยอะแข้งขวาหมัดขวาเนี่ยแรงมากๆเรทเปิดคู่นี้เรทเปิดเสมอกลางปีน้อยวันนี้หงแดงให้ลองไปที่เหล็กกล้า มองว่าเหล็กกล้านี่หลากหลายนะแข้งขวาคมศอกคมในเหนียวแน่นวันนี้ ดูว่าเหล็กกล้า ดูดีกว่ากลางปีน้อยนิดๆวันนี้เหล็กกล้าจะเบียดเฉือนกลางปีน้อยสิทธิ์สอนวิชัย เบียดเบียด เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ฟิล์มกรองแสงกาวเร่ซันคอนโทรลติดรอบคันลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอฟ ซี Hongdangsurin ที่ ซี จี ดอนเมือง
มาถึงคู่เอกศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงสุรินทร์กฤษเพชรสันรัตภูมิกฤษเพชรรัตนปานุเจอกับสมานชัยสอสมหมายหนึ่งร้อยยี่สิบหกกฤษเพชรเนี่ยจอมเก๋าจากเขาพนมกระบี่นะขณะที่สมานชัยยี่สิบห้า จากท่าแพสตูลโอ้โหเป็นดามี่แมตช์ของจังหวัดภาคใต้กฤษเพชรสามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะคีรีหลวงชห้าพยัคฆ์ชนะมิสเตอร์แก่นบางแสนไฟกลับชนะชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรือง ขณะที่สมานชัยเนี่ย แพ้แก่นแก้วสบุญมีฤทธิ์แพ้สตังทองชห้าพยัคฆ์ชนะบราซิน เอกเมืองนนท์ เป็นมวยขวาด้วยกันทั้งคู่นะ ครบเครื่องด้วยกันทั้งคู่ เมื่อก่อนนี่กฤษเพชรประเภทขาแรกขาลุยมีเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดขวาเนี่ยเขาบอกว่ากฤษเพชรก็ทำได้ดีมากๆในก็ใช้ได้ ขณะที่คู่ต่อสู้สมานชัยนะ ฝีมือนะแข้งขวาคมเหลี่ยมเยอะ ในเหนียวแน่น รุกรับดี มวยคู่นี้เลทเปิดกฤษเพชรต่อสิบเก้าวันนี้หงแดงชอบกฤษเพชรนะ ฟอร์มล่าสุดสามฟอร์มล่าสุดแจ่มมากๆไร้พ่ายเป็นมวยอาวุธหนักแรง เดินเบียดเดินชนได้ รับได้รุกดีขณะที่คู่ต่อสู้หงแดงว่ามีแข้งขวาเป็นทีเด็ดแต่ถ้าเกิดว่ากฤษเพชรปิดแข้งขวาอยู่นะวันนี้ยาวๆกฤษเพชรดูดีกว่า วันนี้เลทเปิดกฤษเพชรต่อสิบเก้าให้ต่อไปที่กฤษเพชร เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ มาที่คู่สี่คู่สี่คู่สุดท้ายบุษรีสบุญมีฤทธิ์เจอกับชายน้อยสิทธิ์โพแก้ววันนี้บุษรีมาร้อยเจ็ดขณะที่ชายน้อย มาร้อยแปด บุษรีสิบหกจากสุราษฎร์ธานีนะหรือใบเงินเดชสิงห์ใต้วันนี้เจอกับชายน้อย สิบหกจากตรังฟอร์มล่าสุดบุษรีเสมอหยกเพชรชออาจารบุญแพ้ฉลามชนโหน่ง บางทรายแพ้ฉลามชนหนึ่งโหน่งบางทราย ขณะที่ชายน้อยชายน้อยในสามฟอร์มล่าสุดสวยงามมากๆชนะน็อกยกสองเสือ ซี เอส อาร์ Transport ชนะเพชรนาคาลูกเจ้าแม่สายวารีชนะน็อกยกสองเสือฝั่งซ้ายเกียรติธงยศ เป็นมวยขวาเปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เลทเปิดนะ เลทเปิดบุษรีต่อสิบเก้ามวยคู่นี้วันนี้หงแดงให้รองไปที่ชายน้อย ชายน้อยนี่มวยขวาในแกร่งมากๆดูจาก ฟอร์มล่าสุดนะน็อกเนี่ย ด้วยลูกเข่าเข่าในนี่ถือว่าโหดมากๆมวยคู่นี้เลทเปิดบุษรีต่อสิบเก้าหงแดงมองว่า ชายน้อยวันนี้ได้หนึ่งปอนด์ ในเหนียวแน่น ยืนระยะเก่งฟอร์มฮอตวันนี้ชายน้อยจะเบียดเฉือนชนะบุษรีสอบุญมีฤทธิ์คู่สี่วันนี้หงแดงให้รองไปที่ชายน้อย นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ยี่สิบสี่สิงหาคมอัปเดตล่าสุดโดยหงแดงชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งชอบไปที่กฤษเพชรสันรัตภูมิวันนี้ชอบรุกรับได้ฟอร์มการชกดีมากๆหมัดนี่เช็คบิลคู่ต่อสู้ได้ขณะที่สมานชัย มีแข้งขวาเป็นทีเด็ดวันนี้หงแดงมองว่า <coughs> กฤษเพชรสันรัตภูมิดูดีกว่าเลทเปิดกฤษเพชรต่อสิบเก้าชอบหนึ่งชอบไปที่กฤษเพชรส่วนชอบสองนะหงแดงชอบไปที่ชายน้อยสิทธิ์โพแก้ว วันนี้ชายน้อยได้หนึ่งปอนด์มองว่าในเหี้ยมกว่าโหดกว่าในแกร่งกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะบุษรีสอบินบุญมีฤทธิ์เลทเปิดบุษรีต่อสิบเก้าวันนี้ชอบสองให้รองไปที่ชายน้อยสิทธิ์โพแก้ว ส่วนชอบสามวันนี้หงแดงชอบไปที่เหล็กกล้า บี เอส มวยไทย ชอบไปที่ฝีมือแข้งขวาดีในเหนียวแน่นศอกคมอาวุธเยอะ หลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะกลางปีน้อยสิทธิ์สอนวิชัยบิดเบียดเลทเปิดเสมอสอนวิชัยวันนี้ชอบสามให้รองไปที่เหล็กกล้าส่วนชอบสี่วันนี้หงแดงให้รองไปที่อัคเดชต่อแก้วเจริญชัย มองว่าอัคเดชนะมวยทางซ้ายแข้งซ้ายศอกซ้ายยืนระยะเก่งอาวุธเยอะขณะที่คู่ต่อสู้มีทีเด็ดอยู่ที่เข่าวงในเข่าวงในอย่างเดียววันนี้มองว่าอัคเดชนะ รุกรับดี อาวุธหลากหลายกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะพระจันทร์ฉายเอ็นพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยสนุกเลทเปิดพระจันทร์ขาวต่อห้าสี่วันนี้ชอบสี่ให้รองไปที่อัคเดชต่อแก้วเจริญชัย นี่คือศึกจ้าวมวยไทยเสาร์ที่ยี่สิบสี่ชอบกด subscribe กดติดตามให้ด้วยถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจวันของคนทำงานวันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการอวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับผม